สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสา แฟมิลี่ รายงานตัวแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ พี่ๆด้วยเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะคะ เอาวันนี้มา น้ำยาขัดห้องน้ำหมดนะคะ หมดแล้วนะคะ ที่พี่พลอยเติมไปวันนั้นนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเติมขัดห้องน้ำนะคะ มาขัดห้องน้ำขัดผนังอย่างเงี้ยค่ะ ว่าพี่พลอยจะใช้อันนี้เนาะทำขัดห้องน้ำขัดผนังอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่พลอยว่ามันออกดีแล้วมันจะไม่มีกลิ่นอะไรประมาณนี้ <laughs> หมดหมดวันนั้นทำไว้ก็หมดแล้ววันนี้จะมาทำใหม่นะคะเพื่อนๆมาทำใหม่ หมดแล้วเหลือนิดเดียวเอง นี่หมดหรือยัง เหลือนิดเดียว พี่พลอยพี่พลอยทำไม่เหมือนเขานะคะพี่พลอยพี่พลอยที่แรกก็ใช้อันนั้นน่ะใช้แบบที่ว่าพวกวิซอนพวกอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่พลอยว่ามันมันกัดน่ะมันกัดมือพี่พลอยพี่พลอยว่า ถึงใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงถุงมือนะมันก็ มีกลิ่นเนาะ พี่พลอยก็มา พี่พลอยก็มาเลยเอาอันนี้ทำเอา ฮะพี่พลอยใช้ไฮเตอร์นะคะไฮเตอร์อันนี้นะคะ พี่พลอยใช้ไฮเตอร์อันนี้ขวดหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะพี่พลอยใช้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้หมดละ พี่พลอยใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ไปแล้วก็ใช้ไฮเตอร์นะคะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยใส่ไฮเตอร์ไปขวดหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆขวดหนึ่งเลยนะคะแบบขัดผนังอะผนังห้องน้ำแล้วก็ขัดแบบ ทุกอย่างอะในห้องน้ำว่างั้นเถอะพี่พลอยว่ามันก็ออกดีนะคะออกดี มันมันอันเก่ามันยังอยู่ด้วยไงเหลือนิดหนึ่งมันก็เลยใส่ไม่หมด พี่แล้วพี่พลอยก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไป <laughs> มันจะได้หอมๆเพราะว่าพี่พลอยก็ไม่ได้ใส่เยอะเราก็กะว่ากะเอาประมาณนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยกะเอา ก็ใส่ความจริงพี่พลอยใส่แค่สามฝาแค่นั้นนะ สามสามฝาพี่พลอยว่ามันก็กำลังดีนะสามฝาแต่ว่าพี่พลอยว่าสามฝามันก็จะน้อยไปพี่พลอยว่านะ พี่พลอยก็ใส่ไปประมาณสามสี่ฝานะห้าฝาอะไรประมาณนี้ แล้วแต่เนาะถ้าใส่มากก็หอมมากใส่น้อยก็หอมน้อย <laughs> พี่พลอยใส่แค่นี้ เพราะว่าใส่ให้ให้มันแบบว่าให้ดับดับกลิ่นดับกลิ่นอะไรประมาณก็กะกะเอาเนาะพี่พลอยก็จะใส่ประมาณเนี้ยห้าหกฝาอะไรประมาณเนี้ยของ น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ พี่พลอยก็จะทำอย่างนี้อะค่ะ ไฮเตอร์ยังไม่หมด ทำอย่างนี้ตลอด <laughs> มันหมดแล้วไงพี่พลอยก็เลยเอามาทำ อันเก่ามันยังอยู่ความจริงความจริงขวดหนึ่งพอดีขวดหนึ่งจะได้ประมาณนี้พอดี นี่มันยังไม่หมดเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังพอยุบแล้วค่อยเติมทีหลังอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ ความจริงปกติแล้วเนี่ยพี่พี่พลอยจะใช้ไฮเตอร์ขวดเนี้ยขวดหนึ่งเลยขวดเล็กเนี่ยขวดหนึ่งเลย อ่าไฮเตอร์ซักผ้าขาวเนาะอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็วันนี้ก็จะทำงานแต่เช้าเลยเดี๋ยวพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ขัดห้องน้ำทำอะไรอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพี่พลอยก็จะซักผ้าวันนี้ <laughs> ซักผ้าวันนี้ เช้าก็ไม่มีอะไรเพราะว่าดื่มกาแฟเสร็จแต่เช้าแล้วพอดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บก็ทำนู่นทำนี่งานบ้านวันนี้ว่าจะไม่ออกไปไหนหรอกวันนี้ รู้สึกว่าแดดแต่เช้าเลยสงสัยฝนจะตกต้องรีบซักผ้าละ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝนจะตกเนาะอะไรประมาณนี้ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรอ่าไม่มีอะไรมากสำหรับพี่พลอย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยด้วยเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะเพื่อนๆนะคะไม่ต้องกลัวนะคะพี่พลอยไปแน่นอนนะคะใจเย็นๆนะคะโอ้ย แล้วก็เขย่าเขย่าสักหน่อยให้เข้ากัน <laughs> เขย่าเขย่าให้เข้ากัน เช็ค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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะสั้นๆนะคะมาก็มาเออเติมน้ำยาขัดห้องน้ำให้ฝให้ให้ดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่พลอยก็จะทำงานบ้านแล้ววันนี้ขัดห้องน้ำซักผ้าวันนี้ <coughs> กวาดบ้านถูบ้านอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อยู่ในนี้แหละ ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะเจอคลิปหน้านะคะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ